สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ครับมาดูอาจารย์อ๋อวางท่อครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่ วางท่อได้สวยงามครับ ถือว่าใช้ได้ผ่านผ่าน นี่ครับตรงดิ้งเลย โอ้แจ๋ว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  ใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับงานวางท่อนี่เกือบเสร็จแล้วครับ วันนี้
ไปว่างคอว่าขึ้นตรงปีเลย
โอ้แจ๋วเลยเหรอ แซม
ฮะ
ขอทาเลย
ราคาวะ
เออ ไอ้ครึ่งทางแล้วครับ ยังเหลืออีกครึ่งทาง
น้ำก่อน
ช่วงนี้ก็น่าจะจบครับงาน เพราะว่าข้างบนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้างบน นี่ครับ เดี๋ยวข้างหน้าครับ ฝีมือเต้ยประสาทซิ่งครับหรือว่าเต้ยสายดันนะ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ยส่งไหนมาใส่
เว้ย
โอ้ยขี้โพไหม เห็นแต่ยานปะ
เสียเสีย
ฮะ
ลงเสียครับ
เห็นแต่ยานปะ
เสียขาด โอ้หลีกมันแม่ โอ้
โอ้ มีการรดน้ำมนต์ให้อีก ให้ ให้ต่อไปขึ้นนั่นอีกอะ
ฮะ
ขึ้นเสาอะ ต่ำไหมนี่
โอ้ยผมคุณมาเพี้ยนตัว
แซมขึ้นไปตัวใหญ่อะ
ฮะ
ขึ้นไป
ผมบอก
ไปเอาใหม่ไปนั่
ฮะ
ไม่ไป
เดี๋ยวต้ามันยกให้แล้ว
มันเนี่ยมันก่อขาดมันนี่ยาก อ๋ออ๋อไปยกสายไฟขึ้นหน่อยไป ไปยกสายขึ้นหน่อย ยกสายขึ้นเนี่ยมันเกาะมันยาก
มันไม่โดนสายมันไม่ไหม้นี่
ฮะ
มันไม่ไหม้ของเขาเลย
ไหน ไม่ไปเกาะข้างบนหน่อยอะ
เพลงของเนี่ย
ฮะ
เพลงของเนี่ย ไปตะเลย
ง่ายทอยฟังพุ่นบ่
เอามือตามตามเอา
ย่านหยังเนาะโอ้ยมนุษย์ไฟฟ้าเนาะ
เอ้ย
อ่าบ่ใหญ่กับบ่ใหญ่อะ
เสื้อก็ยังไม่ได้เสื้องอยู่
ฮะ
เสื้อก็ยังไม่ได้เสื้องเมียก็ยังไม่มี
เออ บ่ใหญ่กับบ่ใหญ่
ตายเลยหาทีเด้
ไปยังไง
เอานี่แหละบ่ใหญ่กับบ่ใหญ่
ง่ายบ่หรือบ่ง่ายหรือหรือเฮ็ดมือตำเอา
เอาตามตามเอาระวังระวังเอา ฮะ
ได้ดิ
เออไปหาไม้ไผ่ยาวๆไป หาตัดมา นั่นเด้แซม เออแซมเนี่ยอยู่ปากทางเขาออกมานี่ไหม เออมีไม้ไผ่อยู่หันล่ะ
ลำไม่แล้วยาวที่สุด
อืม
แต่แต่เน้นมาไปเบิดแล้ว
เออตะเนนตัดไปเช้านี่ตรงนั้นแหละตรงที่เราออกมาเลย นี่วางเลยต้องย้ายหรอก มันพอดีเลยยกว่างยกว่าง เดี๋ยวเอาไม้ไผ่มาค้ำแล้วก็ยกว่างเลยเลย
ไม่เอาเลยครับบอกแกเลยครับตั้งงานแล้วครับ
ฮะ ไอ้อ๋อยกวางเลยเดี๋ยวเอาไม้ไผ่มาค้ำเอา ยกวางเลยตรงเนี้ย ไม่ต้องย้ายไปนู่นหรอก เอานี่เลยนี่ เอานั่นก็ได้แล้วแต่
นี่
แล้วแต่อ๋อแล้วแต่อ๋อ
นี่รอแล้ว
มันมู่เลยเอง <laughs> โอ้สุดยอดเลยเนาะ ตรงเดะเลยเนาะ
อาชีพครับ
นี่ อันนี้มืออาชีพ เนี่ยมืออาชีพ
ผู้สั่งการครับ
บอนี่มืออาชีพ
คือผู้สั่งการครับ
เพราะเขาชื่อชีพนะ
อ๋อ
<laughs>
สั่งการเนี่ยสั่งเอาเลย
โอ้ สั่งการไง เขาไม่ได้เบิ่งดอก อยู่ไกลโพดเขาไม่ได้เห็นดอกฮะ
เอฟซีครับเอฟซี
ฮะ
เอฟซีนี่
ปานนั้นว่าเจ้าของโบกเขาไม่ได้เบิ้งญี่ปุ่นเบิ้งแต่ท่อ
สั่งครับเธอ
สั่งเขาไม่ได้เบิ้งเนาะ
ไก่หมด
อยู่ไกลเนาะ
แค่เรียกไปเดี๋ยวไม่ใช่นะไกลเกินเลยนะ
<laughs> อยู่ไกลเกินเขาไม่ได้เห็นมือดอก
มาพี่ โอ้ยไปสร้างอยู่ไก่หมดเลย
ปานนั้นว่าเจ้าของบอกตรงเลย
ไก่หมดเลย โอ้ยไก่ไปเรื่อยเลย
ไกลเขาไม่ได้เบิ้งเจ้าของหรอกเขาเบิ้งเองอยู่นี่นะ แน่ไม่เห็นเนาะ
โอ้ยสั่งนะ โอ้โหเกียร์เด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี มาถึงเอาเลย
เอฟ ซี เขาเหรอ
ไปสร้างอยู่ไก่โอ้ยตายไป
โอ้ยลูกลังตัวนี้ ล่างมันยังงามเลยตัวนี้
สายสายสาย โอ้โห แจ๋ว แจ๋วลูกเป๊ะ เอาทำดีๆหน่อยนี่เจ้าของยืนดูอยู่ <laughs> จ้องแต่จะสั่งรื้ออย่างเดียวเลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้เราเสียไม่ ไม่ได้
<laughs> เธอไม่ได้รักไก่เลยวะ
ไว้ใจได้ครับ
ดูไงท่านหนึ่งนะ รอไม่ได้รอไม่ได้ฝนจะมาแล้ว เดี๋ยวนี้รถยุบเลยเด้อ ได้โรยเลย
เต้นอย่างเดียวไม่โคตรให้เลย
หัวหัวมันเชิด
ยังไม่มาคุยเลย โอ้สร้างคักแค่ฟ้า
<laughs>
นั่นนะ
กินฮอด เอฟ ซี นี่เนาะแบบนี้เนาะ ฮะ กินฮอดอ่ะ
เอฟซีเอฟซีฟ้า นี่เขาเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ